แกมันเป็นหนังเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งเว้ย ถูกแบบจับเข้าคุก เพราะว่าเอ่อฆ่าเพื่อนสนิท เพื่อนตอบว่าไงดี เพื่อนตอบว่ายังไงดี เพื่อนตอบว่าไง ระหว่าง I think it's funny เออตลกเนอะเอ้าโดนจับเข้าคุกตลกตรงไหนวะนะคะไอ้นี่เพี้ยน แล้วแกเป็นหนังเกี่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งแบบฆ่าเพื่อนสนิทแล้วถูกฝังส่งเข้าคุกเว้ย I like Korean series ฉันชอบหนังเกาหลี มันเขาบอกไหมอันนั้นเป็นเกาหลี ยังไม่ได้บอกงงอ่ะ แบบเกี่ยวอะไร หรือ it doesn't sound exciting ไม่ฟังน่าฟังดูไม่น่าตื่นเต้นเลยนะ ฟังดูไม่น่าตื่นเต้นเลยนะ หรือ it doesn't look interesting มันไม่ดูแบบน่าสนใจเลยนะ ใช้อะไรดีคะ look หรือ sound look หรือ sound หนูหนูดูหนังอยู่หรือฟังเพื่อนพูด sound ค่ะ ฟังเพื่อนพูดไง ฟังเพื่อนพูดไง นะคะหนูฟังเพื่อนพูดแล้วบอกว่า ฟังดูไม่น่าตื่นเต้นเลยนะเอ่อเพื่อนตอบว่า you're right ก็ใช่ มันไม่น่าตื่นเต้น but that's not the whole story แต่ฉันยังไม่ได้เล่าทั้งหมดนะ see แกเห็นไหม the man didn't kill anyone คืออะไรคะตกลงผู้ชายมันทำไม ไม่ได้ฆ่าใครเลย คือแบบผู้ชายเป็นอะไรคะ เป็นแพะ ถูกต้องค่ะ แพะรับบาปภาษาอังกฤษเรียกว่า ใช่ scapegoat scapegoat นะคะ แพะรับบาป แพะรับบาป เป็นคำที่มีอยู่จริง เป็นคำที่เกี่ยวกับแพะรับบาปจริง มีใครเคยงงไหมทำไมแพะต้องไปรับบาปด้วยวะทำไมเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เป็นปลารับบาปได้ไหม เป็นไก่รับบาปได้ไหมทำไมต้องเป็นแพะวะ ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง เออ มันใกล้เคียงนะ แต่ว่ามันเกี่ยวกับศาสนาคริสต์จริง ๆ ค่ะ ยุคสมัยแบบโมเสสทุกคนรู้จักโมเสสปะบัญญัติสิบประการอ่ะ เออ ยุคยุคนั้นนะตอนที่โมเสสต้องขึ้นไปแบบว่า เอ่อ ขอพรพระเป็นเจ้างูนงี้อ่ะ เออเขาสามารถที่จะมีวิธีการล้างบาปได้ด้วย โดยการที่หิ้วแพะไปตัวหนึ่ง แล้วก็ไปแบบว่าขอ ขอแบบขอโทษที่ทำบาปนู้นเหมือนกับสารภาพผิด แล้วก็ให้บาปเนี่ยไปกับแพะ แล้วให้ปล่อยแพะหนีไป เนี่ย แพะหนี scapegoat แพะรับบาปจริง ๆ ค่ะนะคะก็แพะมันรับบาปจริงๆตั้งสมัยก่อนนะคะเขาเลยใช้คำนี้จริง ๆ นั่นเองไม่ไม่มีตัวอื่นนะคะไม่มีตัวอื่นเพราะสมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าเป็นโมเสสก็ต้องอยู่แบบอิสราเอล get ป่ะทะลงทะเลทรายอะไรเงี้ยก็จะไม่มีตัวอื่นอะไรเงี้ยนะคะก็แพะก็จะอุ้มง่ายกว่าจะอุ้มอูฐขึ้นไปอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะเออน่าจะวุ่นวายนิดนึงนะคะเหนื่อยอะไรเงี้ยนะ